อนาคตเข้าใจว่ากำลังทำเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดในเขตพื้นที่ชุมชนนี้นะครับเพื่อที่จะช่วยกันดูแลเด็กและเยาวชนอย่าให้เข้าใกล้กับเรื่องของปัญหายาเสพติดนะฮะนี่นะครับก็เป็นกลุ่มที่มีการต่อสู้ที่เข้มแข็งนะฮะก็ถือว่าเป็นผู้นำที่ทำจริงก็นำมาเสนอกันนะฮะ จากพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีนะครับผมจะไปที่จังหวัดนครพนมนะครับนี่นะฮะจังหวัดที่มีพระธาตุหรือมีพระบรมธาตุอยู่เนี่ยนะครับในประเทศไทยมีไม่กี่จังหวัดนะครับที่มีพระบรมธาตุนะฮะ นี่นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับโดยดร สมชอบนิติพจน์นะฮะ ได้ทำกิจกรรมครั้งสำคัญก็คือเรื่องของการรณรงค์ให้ชาวนาทำนาแบบโยนข้าวนะฮะทำนาแบบโยนข้าวก็คือไม่ได้ทำเป็นนาดำเหมือนสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนก็อาจจะทำเป็นนาดำนะครับก็คือนาดำนาหวานอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่านั่นเป็นเรื่องของการทำนาแบบสมัยโบราณนะฮะซึ่งก็ต้นทุนในการเพาะปลูกก็สูงนะครับผลผลิตต่อไร่ก็ไม่ได้มากมายก่ายกองนะครับแต่ว่าการ ใช้วิธีการทำนาแบบโยนกล้าเนี่ยนะครับโยนกล้าลงไปเนี่ยครับบอกว่าเป็นการลดต้นทุนในการ ผลิตอยู่พอสมควรลดต้นทุนในการเพาะปลูกเนี่ยนะฮะรวมทั้งเรื่องของต้นกล้าเรื่องของเพาะพันธุ์เรื่องต่างๆเนี่ยนะครับก็จะ ช่วยลดค่าใช้จ่ายพอสมควรทีเดียวนะครับโครงการนี้นะครับทางดรสมชอบนิติพจน์นะครับบอกว่าเป็นโครงการ หนึ่งไร่ได้เงิน หนึ่งแสนบาทนะครับหนึ่งไร่ได้เงิน หนึ่งแสนบาทนะครับเป็น โครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะนี่นะครับนี่เป็นการทำโครงการนำร่องแปลงแรกของจังหวัดนครพนมนะฮะ แต่ว่าถ้าเราไปดูที่อื่นเราจะเห็นว่าเขาก็มีการทำกันหลายจังหวัดแล้วนะครับเรื่องของการหว่านกล้าแบบใช้อย่างเงี้ยฮะอันนี้ใช้วิธีการแบบนี้นะครับ แบบเขาเรียกว่าโยนกล้านะครับไม่ใช่ใช้แบบวิธีการหว่าน เมล็ดพันธุ์กล้าเหมือนสมัยก่อนนะครับเขาบอกว่านั่นเป็นวิธีการที่ค่อนข้างจะโบราณสักนิดนึงนะครับแล้วก็ต้นทุนในการปลูกก็สูงเหมือนกันนะฮะนี่นะครับเดี๋ยวผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ฟังเสียงของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมสักนิดนะฮะดรชอบนิติพจน์นะครับเป็นคนคิดโครงการนี้แล้วก็ทำโครงการนำร่องขึ้นที่จังหวัดนครพนมฮะเอาลองฟังดูครับเชิญฮะ
ใช้ครั้งก็ได้สิบห้าปี
มี
จะส่งผลดีต่อเกษตรกร
นะครับ ถ้าทำนาปีละสอง
ก็ก็ต้องส่งดี
นครพนม
ก็ได้เจ็ดปีครึ่ง
แน่นอนครับเมื่อผมทำสำเร็จ
นะครับ
ก็จะให้พี่น้องเกษตรกรมาดูวันนี้มาดูแล้ว
น่าสนใจมาก โรงงานสนใจจะไปดูโรงงานใช่ไหม
อ่า คุณปาก็มาดูแล้ว
ครับ
นะครับ
มาดูที่วันนี้เนี่ยวันที่เก้า
ถ้าใคร
กรกฎาคมแล้วต่อไปอีกเดือนหนึ่งมาดูสองเดือนมาดู
จริงๆเราไม่อยากให้เกษตรกรขี้เกียจใช่ไหมท่านดรครับครับต้องการให้ผลิตเองเรียนรู้เองศึกษาเองก็
แล้ววันเก็บเกี่ยวมาดู ก็จะเปรียบเทียบ
ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังวิธีการเพาะนะครับ
จะเข้าใจ
ซึ่งมันจะได้พิสูจน์
เป็นการทำนาในร่มทำนาบนบกตอนเพาะกล้าเนี่ยนะ
ว่านาโยนมันได้ผลไหม ถ้ามันได้ผลแล้วเราก็ต้องต้องส่งเสริม
ไม่ต้องไปตากตากแดดนะครับ เรามีร่ม
ให้ให้ให้กระจายกันออกไป
เต็นท์หรือว่าใต้ถุนบ้าน
ครับก็เป็นการทำนาในรูปแบบใหม่นะฮะก็ใช้วิธีการโยนกล้านะครับโยนกล้าลงไปนะครับอาจจะและก็เวลาในการที่จะทำนาเนี่ยก็จะสั้นลงด้วยนะครับแทนที่จะไปทำนาหวานใช้เวลา ค่อนข้างจะนานนะครับอันนี้ก็บอกว่าโยนกล้าใช้เวลาเพียงไม่กี่ ชั่วโมงหนึ่งก็ทำได้เป็นเป็นไร่ๆสองไร่สามไร่เลยนะฮะนี่นะครับก็จะช่วยประหยัดเวลาของ ชาวนาด้วยนะครับ จากจังหวัดนครพนมนะครับผมจะลงมาที่จังหวัดขอนแก่นกันแล้วกันนะครับจังหวัดขอนแก่นนี่นะฮะเป็นเรื่องของการเตรียมการในการที่จะรับมือกับน้ำท่วมนะครับช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนนะครับแน่นอนที่สุดนะครับว่าปัญหาน้ำท่วมตอนนี้กำลังประเดประดังกันอยู่ในหลายพื้นที่นะครับภาคอีสานสกลนครอย่างที่เราเล่าข่าวไปเมื่อตอนเช้าก็เจอปัญหาเรื่องของน้ำท่วมอยู่นะครับสกลนครชัยภูมิหรือแม้กระทั่งที่ จังหวัดนครพนมเองก็เจอปัญหาฝนตกหนักอยู่นะครับแต่ว่านี่ที่จะพาไปดูคือที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ มีการทุ่มเทงบประมาณลงไปนะครับเพื่อที่จะปรับถนนใหม่นะครับเรียกว่าถนน ประชารักษ์นะครับหรือถนนหน้าโรงเรียนคนตาบอดนะครับอยู่ในเขตตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเขาทำกันอย่างไรนะครับเพื่อเตรียมรับมือปัญหาน้ำท่วมลองไป ชมรายงานที่นี่ครับเชิญฮะ
เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มตัวแล้วสำหรับปีนี้ทำให้ประชาชนหลายคนที่เคยได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมขังเริ่มหาทางป้องกันโดยเฉพาะถนนประชารักษ์หรือถนนหน้าโรงเรียนคนตาบอดภายในพื้นที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นที่หากฝนตกติดต่อกันไม่ถึงสามชั่วโมงถนนเส้นนี้จะกลายเป็นถนนสายน้ำทันทีส่งผลให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ไม่สามารถสัญจรไปมาได้โดยเฉพาะเด็กนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดกว่าหนึ่งร้อยคน เดือดร้อนยิ่งนักแต่สำหรับปีนี้พวกเขาคงยิ้มได้แล้วเพราะทางเทศบาลตำบลบ้านเป็ดได้นำงบประมาณหลายล้านบาทมาแก้ปัญหาด้วยการทำถนนให้สูงขึ้นกว่าเดิมและขยายท่อระบายน้ำให้สามารถระบายได้สะดวกยิ่งขึ้น ที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็คือบริเวณถนนประชารักษ์หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าถนนโรงเรียนคนตาบอดซึ่งบริเวณแห่งนี้เมื่อเกิดฝนตกหนักๆขึ้น ที่แห่งนี้นะคะจะน้ำเอ่อท่วมทำให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยไม่สามารถสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกทำให้ทางเทศบาลบ้านเป็ดได้มาสร้างถนนแห่งนี้ขึ้นในปี ห้าสิบห้า เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมภาพฝนตกหนักที่ส่งผลให้น้ำท่วมซอยประชารักษ์ซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนและเด็กนักเรียนในโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดจังหวัดขอนแก่นโดยครูพี่เลี้ยงต้องอพยพเด็กกลางดึกหนีน้ำขึ้นไปอยู่บนตึกเรียนเพราะกลัวว่าน้ำท่วมเด็กตาบอดอาจจะได้รับอันตรายได้ซึ่งภาพเหล่านี้เป็นภาพที่พบเห็นได้ทุกปีแต่อย่างไรก็ตามในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาทางเทศบาลบ้านเป็ดได้นำงบประมาณมาสร้างถนนขึ้นใหม่และขยายท่อระบายน้ำให้สามารถระบายน้ำได้เพิ่มมากขึ้น
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยตรงหน้าโรงเรียนคนตาบอด จะมีน้ำท่วมขังเป็นประจำ ฝนตกปั๊บก็ท่วมเลย เดี๋ยวนี้การแก้ปัญหาของ ตรงถนนเส้นนั้นเราได้แก้ปัญหาคือการวางท่อระบายน้ำให้ไหล ไปทาง เส้นทางของการระบายน้ำคือไหลผ่าน โรงเรียนคนตาบอดออกมา แล้วก็ผ่านบึงหนองโคตรผ่านข้างบึงหนองโคตรออกไปข้างชลดา แล้วก็ออกไป สู่ประตูเมืองขอนแก่นแล้วก็ไป ลงลำห้วยพระคือทางนู้น
ทางด้านนายโกมลมาลัยทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดจังหวัดขอนแก่น ก็เชื่อว่าถนนที่สร้างขึ้นใหม่นี้จะสามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้ในระดับหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามก็ยังไม่ได้วางใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากในช่วงที่ถนนสร้างเสร็จจนถึงปัจจุบันยังไม่ถึงฤดูฝน ทำให้อาจจะไม่มีน้ำท่วมขัง แต่หลังจากนี้เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มตัวแล้ว อาจจะมีปัญหาน้ำท่วมขังอีกก็ได้ แต่ในใจก็ภาวนาให้ไม่เกิดขึ้นโดยเบื้องต้นได้เตรียมการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมสำหรับโรงเรียนเองด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมเครื่องสูบน้ำออกจากโรงเรียนไปยังคลองรับน้ำหลังโรงเรียนที่อยู่ในระดับสูงกว่าโรงเรียนประมาณหนึ่งเมตร รวมทั้งให้นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลขึ้นไป เรียนบนชั้นสอง และได้สร้างอาคารขึ้นมาใหม่โดยยกระดับให้เท่ากับถนน
ตอนนี้ยังไม่เจอฝนหนักนะครับเพราะว่าฝนยังไม่ตกหนักจริงๆ แบบติดต่อกันหลายๆวันนะครับก็เลยยังไม่ไม่เห็นผลว่า ป้องกันน้ำท่วมขนาดไหนนะครับแต่คิดว่า ทาง ทางที่น้ำออกก็คือมันไม่มาอยู่ตามพื้นที่มันก็อยู่ในท่อก็ก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งแต่ต้องรอรออีกสักระยะหนึ่งนะครับ
ค่ะ ส่วนทางด้านเด็กชายสุพันธ์อินราชาอายุ สิบเอ็ด ขวบ นักเรียนชั้นป ห้า โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดจังหวัดขอนแก่น ได้เล่าให้ฟังว่าตนเองได้มาอยู่ที่โรงเรียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทำให้ได้ประสบเหตุการณ์น้ำท่วมทุกปี และมีความลำบากในการเดินทางออกมาข้างนอก
ส่วนมากก็มีแต่ขี่รถขี่เรือนั่นแหละครับ
อืม ลำบากไหมช่วงนั้น
ลำบากอยู่ครับ
อืม ทางด้านนางชุติมนต์จรุนดี ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในซอยประชารักษ์เล่าว่า ได้เข้ามาสร้างบ้านอยู่ที่นี่ประมาณ สาม ปีแล้ว และน้ำก็ท่วมทางเข้าบ้านตลอด ทำให้สัญจรลำบาก แต่อย่างไรก็ตาม เชื่อว่าถนนที่สร้างใหม่นี้จะสามารถแก้ไขการระบายน้ำได้บ้าง เพราะเท่าที่ผ่านมามีฝนตกลงมาบ้าง แต่น้ำก็ยังไม่ท่วมขังเหมือนเมื่อก่อน แต่อย่างไรก็ตามยังไม่สามารถรับรองได้แน่ชัด เพราะยังไม่เข้าฤดูกาลฝนจริงๆ ปัญญพรสายทองรายงาน วศินัทเทื่องฉาย ถ่ายภาพ
เอาครับที่ในเขตเทศบาลบ้านเป็ดนะครับเมื่อหลายปีก่อนก็เจอปัญหาน้ำท่วมอย่างหนักพอสมควรทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะระบายน้ำลงไปสู่แม่น้ำพองได้นะครับการที่จะระบายน้ำจากในเขตพื้นที่เทศบาลบ้านเป็ดนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสนามบินที่ขอนแก่นนะครับจะต้องระบายน้ำผ่านเทศบาลนครขอนแก่นนะครับซึ่งในสมัยนั้นผู้บริหารของเทศบาลนครขอนแก่นไม่ยอมให้ระบายน้ำผ่านในเขตพื้นที่ของเทศบาลนะครับทำให้น้ำท่วมในเขตเทศบาลบ้านเป็ดอยู่เป็นเวลานานเรียมแรมเดือนทีเดียวนะครับนี่นะฮะแต่ว่าตอนนี้เอาละมีวิธีการในการที่จะแก้ไขปัญหากันบ้างแล้วด้วยการยกถนนขึ้นนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่วิธีการแก้ไขปัญหาที่สมบูรณ์ทั้งหมดนะฮะ ครับมาที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับนี่ฮะตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่ ท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับว่างลงแล้วนะครับเนื่องจากว่าศาลอุทธรณ์ภาคที่สองนะครับมีคำสั่งเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งนายอนนท์เจริญสุขนะฮะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่ท่าตูมนะครับก็คือโดนใบแดงนั่นเองนะฮะ เมื่อโดนใบแดงนะครับก็จะต้องมีการเปิดสมัครรับเลือกตั้งใหม่กันนะครับนี่นะฮะเมื่อวานนี้มีการเปิดสมัครรับเลือกตั้งกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีคนลงสมัครรับเลือกตั้งสองคนด้วยกันนะครับคนแรกก็คือคุณชูศักดิ์พันธรัตน์นะครับ อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีนะครับและก็เป็นรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ แล้วคนที่สองที่ลงสมัครรับเลือกตั้งก็คือคุณสมศักดิ์แปะหลีนะฮะอดีตกำนันตำบลท่าตูมนะครับแล้วก็เคยลงสมัครรับเลือกตั้งชิงตำแหน่งนายกอบตที่ท่าตูมมาแล้วหลายทุกสมัยครับลงสมัครแต่ว่าไม่เคยได้รับเลือกตั้งเสียสักทีนะฮะคราวนี้ก็เหมือนกันครับตำแหน่งว่างก็กลับมาลงสมัครรับเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ แน่นอนที่สุดนะครับว่านี่เป็นการแข่งขันกันเพียงสองคนเท่านั้นเองนะฮะจะมีการเลือกตั้งกันวันที่หนึ่งกันยายนนะครับวันสมัครรับเลือกตั้งนอกจากวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมานะครับจะเปิดสมัครไปจนถึงวันที่สองสิงหาคมนะฮะ นี่นะครับสำหรับคนที่อยู่ในเขตพื้นที่อบตท่าตูมในอำเภอศรีมหาโพธิ์นะฮะหากว่าสนใจทางการเมืองยังมีเวลาที่จะไปสมัครรับเลือกตั้งนะฮะจนวันที่สองสิงหาคมนะครับหลังจากนั้นก็จะปิดสมัครรับเลือกตั้ง ไปหาเสียงกันต่อนะครับผู้ที่ลงสมัครรับเลือกตั้งทั้งสองคนนะฮะ อย่างคุณชูศักดิ์พันธรัตน์นะครับอันนี้ก็เริ่มหาเสียงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะรวมทั้งคุณสมศักดิ์แป๊ะหลีด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็หลังสมัครรับเลือกตั้งได้เบอร์เรียบร้อยก็ลงมือหาเสียงทันทีเลยนะฮะเดินสายไปพบปะประชาชนนะครับแต่ว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนนะครับการที่ใครจะได้รับเลือกตั้งหรือไม่เป็นเรื่องของประชาชนนะครับเพราะว่านี่คือระบอบประชาธิปไตยนะฮะ เอาละครับนี่คือเรื่องราวข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองท้องถิ่นนะครับว่าในเรื่องของการกระจายอำนาจให้ประชาชนได้ มีสิทธิ์มีเสียงมีโอกาสที่จะได้ปกครองดูแลและแก้ไขปัญหาของตัวเองนะครับมีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องวงการท้องถิ่นผมจะนำมาบอกกล่าวเล่าแจ้งนำมา รายงานให้รับทราบกันในรายการนี้นะครับตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับเอาละครับเวลาของรายการผู้นำทำจริงวันนี้หมดแล้วนะครับอย่าลืมนะครับอนาคตท้องถิ่นคืออนาคตประเทศไทยครับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ